สวัสดีครับวันนี้ผมโอม RegentHome Car เช่นเดิมนะครับวันนี้พามาดูรถสวยๆอีกแล้วนะครับสำหรับใครที่หารถ eco car นะครับประหยัดน้ำมันนะเครื่อง 1,200 นะครับลูกค้านะสำหรับตัวนี้นะครับ Toyota Yaris นั่นเองนะครับสำหรับใครที่กำลังหานะรถสวยสภาพดีครับประวัติสภาพก็เช่นเดิมเลยนะครับ เจ้าคันนี้ Toyota Yaris 1.2 ตัว G+ นะครับปี 2019 นะครับ ที่สำคัญไมล์น้อยด้วยไมล์เพียงแค่ 50,000 โลเท่านั้นนะครับลูกค้านะรถสวยครับประวัติครับสภาพกับตัว G+ ตัวนี้นะครับ ราคาของเขานะครับอยู่ที่ 445,000 บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 7,000 บาทเท่านั้นนะครับลูกค้านะกับตัวนี้ตัวท็อปสุดของเขาเลยนะนี่สีขาวสวยงามมากนะครับรถสวยสภาพดีนะสำหรับคันนี้นะครับดีไซน์สวยงามนะ Toyota Yaris อันนี้ปี 19 นะครับไฟโปรเจคเตอร์นะครับมีครบเลยนะครับกระจังหน้าสวยๆนะครับสีดำตัดกับสีขาว นะแล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้ครบถ้วนนะรถสวยมากเดี๋ยวเราพาดูแบบ ละเอียดเลยนะครับเพราะรถของเราแน่นอนเป็นรถคัดประวัติคัดสภาพอย่างที่บอกไปก็คือไม่มีชนหนักจมน้ำตัดต่อพลิกคว่ำหรือว่ากรอไมล์แน่นอนนะครับรถของเราเนี่ยเกรด A นะแล้วก็ผ่านการตรวจสภาพจากวันทูคามาแล้วเรียบร้อยนะครับคือ inspection เองนะลูกค้านะสีขาวแท้เดิมเลยนะครับเก็บสีน้อยชิ้นนะลูกค้านี่สวยๆยางสี two-tone นะได้ยาง Bridgestone ไปเลยยางปี 2022 นะครับใช้ได้ยาวๆนี่สวยๆกันไปนะครับต้องบอกก่อนนะลูกค้าว่าอันนี้นะครับ ไมล์แบบนี้นะหายากมากนะมาแค่ 50,000 นะสีขาวแต่ถ้าใครสนใจสีดำนะครับ ด้านข้างเขา เดี๋ยวพาไปดูในคลิปหน้าแล้วกันนะครับวันนี้อยู่ที่สีขาวก่อนนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้สวยๆนะครับกระจกปรับพับไฟฟ้านะมีกันสาดให้ติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยนะครับสีขาวสีสวยเลยนะครับพามาดูรถเหมือนเดิมนะครับอ่ะนี่ ถอดให้ดูกันชัดๆอื้อจ้ะนี่ สวยๆเดิมๆแท้ๆนะครับขอบแซนด์วิชเม็ดอาร์คต่างๆมีครบถ้วนลูกค้านะนี่ไม่เคยชน นะเพราะว่าของเราเนี่ยคัดรถมาค่อนข้างดีนะครับ มีประวัติสูมีอะไรครบถ้วนนะครับ ไม่ว่าเป็นหัวน็อตต่างๆนะ นี่หัวน็อตต่างๆหัวน็อตด้านข้างอะไรมีครบนะครับไม่เคยถอดไม่เคยขายซีล ตรงประตูนี่มีร่องรอยชัดเจนนะครับลูกค้า นี่รถสวยรถดีเป็นอย่างนี้นะครับข้างๆเหมือนกันนี่เปิดดูให้ครบ นะ เอาให้ชัดๆไปเลย นี่ สวยๆนี่นะครับ ให้รู้กันไปนะครับ ว่ารถดีรถสวยเป็นยังไงนะอย่างที่บอกไปนะครับคันนี้นะเป็นเครื่อง eco ด้วยขนาดเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่ว่าภายในก็ค่อนข้างกว้างขวางเลยนะครับ นั่งก็ค่อนข้างสบายนะ 4-5 คนโอเคนะสำหรับคันนี้นะครับ ด้านหลังของเขาอย่างที่บอกไปนะครับ เป็นตัวแฮชแบ็กใช่ไหมมันก็จะมีประตูด้านหลังอีกที่หนึ่งนะครับ ก็จะมีสปอยเลอร์ต่างๆ กล้องส่องถอยมีครบนะครับ ไฟสวยๆพร้อม park sensor ด้วย ด้านล่างเนี่ยมีชุดแต่งเป็นชุดแต่งกันชนด้านหลังให้นะครับ เป็นปลายท่อคู่สวยมากนะ เปิดท้ายให้ดูนิดนึงแล้วกัน นี่ สวยๆนะครับ ข้างในมีพื้นที่เก็บของค่อนข้างพอสมควรนะครับ แล้วก็มีตัวแผ่นยางแบบนี้ให้ด้วยนะ ด้านล่างตัวนี้น่าจะเป็นชุด Stream แล้วนะปี19ใช่นะครับ เป็นชุด Stream แล้วนะลูกค้าสวยๆเลย นะ นี่สภาพดีลูกค้าดูได้เลยนะครับ ตามซีลตามอะไรต่างๆนะครับ นี่จิกเข้า นี่จิกเข้าแบบนี้เลยนะครับ ตามหัวน้องหัวน็อต เดิมๆแท้ๆไม่มีไขไม่มีถอด นะ รถสวยสภาพดีครับประวัติคันสภาพเช่นเดิมนะครับสำหรับคันนี้อย่างที่บอกไป Toyota Yaris ตัว 1.2G Plus นะครับ ปี 2019 เนาะไมล์ 50,000 โลคันนี้นะครับนะถ้าใครสนใจ ช่องทางติดต่อด้านล่างได้เลย ไม่ว่าจะโทรมาหรือว่าจะแคปหน้าจอวิดีโอนี้ส่งมาที่ @RegentHomeCar ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ โปรของเรานะโปรโมชั่นของเรานะลูกค้า ยังมีอยู่นะช่วยผ่อน 1 ปีนะครับขับฟรี 60-90 วัน รวมถึงนะ ออกรถปีนี้ใช่ไหมผ่อนอีกทีปีหน้านะสบายๆชิลๆนะครับ พร้อมของแถมมากมายประกันเกียร์เครื่องยนต์บริการช่วยเหลือฉุกเฉินท้องถนนมีให้ครบนะครับนะอ่ะดูต่อเอาให้ครบเอาให้จบ ด้านนี้ก็ต้องดูเหมือนกันนะครับ เปิดให้ดูกันเห็นๆนี่จ้าสวยๆ โครงสร้างสภาพสวยๆดีๆเลย เม็ดอาร์คชัดแจ๋ว นี่นะครับออกแล้ว เดี๋ยวเราดูพวกด้านหน้ากันด้วยนะแต่อันนี้เอาตรงนี้ก่อน นี่ อ่ะ นี่นะครับสวยๆเลยนี่ เม็ดอาร์คชัดนะครับรอยแซนด์วิชมีครบร่องแซนด์วิชมีครบ นี่บอกแล้วนะครับ สวยจริงคันนี้นะครับใครกำลังหาอยู่นะปีใหม่ๆไมล์น้อยๆสวยๆสภาพดีตัวท็อปแบบนี้ก็ ด้านนอกคือครบถ้วนแล้วเดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างครับว่าออปชั่นเป็นไงบ้างเอาละครับมาถึงภายในของคันนี้แล้วนะครับอย่างที่เห็นเลยนะครับเบาะหนังสีดำสวยๆเลยนะครับคู่หน้านะแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วนะครับ เป็นโทนสีดำหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเบาะนะครับ พวกคอนโซลด้านหน้าตัวเกียร์ตัวพวงมาลัยต่างๆนะเป็นแนวสีดำหมดเลยคือสปอร์ตสปอร์ตเลยนะลูกค้านะครับของเขาจะเป็นเลื่อนแบบนี้นะตัวเบาะนะครับก็สามารถปรับตามแบบว่าสรีระของผู้ขับได้เลย นะนั่งสบาย นี่ผมตัวใหญ่นะครับแต่ก็ค่อนข้างนั่งได้โอเคมากๆนะ นี่ ยังเอาเข้าดีอีกนะเนี่ย คือหมูสบายเลยนะครับลูกค้าตัวนี้นะ เปิดแอร์ก่อนเลยดีกว่า นะสำหรับตัวนี้นะครับก็รถสวยมากเลยแล้วก็สภาพดีนะครับ ดูใหม่กริบมากๆนะครับ เบาะหนังสวยๆสีดำ สภาพดีนะครับ แล้วก็แน่นนิ่มนั่งสบายไม่มีรอยหัก ไม่มีรอยแบบ เบาะหักเลยนะ สวยๆเลยนะครับพวงมาลัยของเขาก็เป็น power multi function นะครับ ปรับเพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุต่างๆนะครับ รับสายโทรเข้าโทรออกได้หมดเลย และที่สำคัญอย่างที่เห็นเลยนะ เลขไมล์แค่ 50,000 โลเท่านั้นนะครับ ใครได้ไปที่โชคดีจริงๆนะ เพราะว่าคันนี้นะ รถสวยคัดประวัติคัดสภาพแล้วก็ดูแลโดย RegentHome Car นะ แล้วก็ราคาไม่แพงเลยนะครับ ถ้าใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะ ด้านหน้าของเขาจะมีจอสวยๆแบบนี้เลย นะครับ เป็นจอแบบ จะใช้อะไรอ่ะ นี่ มีหมดเลยลูกค้านะครับ มี widget ต่างๆ ให้เราเล่นนะครับ แล้วก็จะมีพวกนี่เลย iAuto Studio นะครับ มันเขาเป็นของแท้ๆนะ จากศูนย์ Toyota นะ ตัวนี้ก็ถ้าเราเข้าไปก็น่าจะโหลดแอปพลิเคชันต่างๆได้นะ แต่อันนี้ไม่ได้เชื่อมอินเทอร์เน็ตไว้ นะครับ เนี่ยต่างๆได้มากมาย ปรับโหมด ปรับโทรเนี่ย ได้หมดเลย แต่ต้องเชื่อมบลูทูธก่อนนะครับเข้าวิทยุ เดี๋ยวเราฟังเสียงวิทยุนิดนึง โอ้โห ก็ยิ่งหวั่นไหว นะครับ เสียงดังฟังชัดนะอันนี้ต้องลดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวลิขสิทธิ์จะมานะแต่เสียงดังฟังชัดเลยอย่างที่ได้ยินไปเลยนะครับนะ แล้วก็แน่นอนตัวนี้บอกแล้วตัวท็อป กล้องส่องถอยมีแน่นอนนะครับ แล้วก็ชัดแจ๋วนะใช้งานได้ดีนะครับ ลูกค้านะรถสวยสภาพดีเลย นะ แล้วก็เกียร์ลองดูเกียร์นิดนึง เกียร์ของเขาเป็นเกียร์ออโต้นะครับ แบบนี้เลยนะ การเปลี่ยนเกียร์ ระหว่างเกียร์ต่อเกียร์ smooth นะลูกค้า นี่ smooth มากๆนะครับ เพราะว่าเราบอกแล้วเราดูแลเกียร์เครื่องยนต์ให้ด้วย เพราะฉะนั้นลูกค้าสบายใจได้เลยนะครับ ใช้งานได้อย่างสบายใจนะคันนี้รถสวยสภาพดีในราคาแค่ 445,000 บาทเท่านั้นนะครับ เปิดไฟได้มีเปิดได้แบบนี้มีกระจกนะครับ ทั้งสองข้าง นะมีกระจกทั้งสองข้างเลยนะครับ เพราะฉะนั้น สวยงามนั่งสบายแอร์เย็นนะครับ มีกล้องส่องถอยครบแถมไมล์น้อยนะ ด้านหน้าคือครบถ้วนมากๆ เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันต่อครับ ไป เฮ้ย ไหนใครบอกว่ารถ eco car เล็กๆ มันจะนั่งไม่สบาย ผมเถียงขาดใจ
Nope.
ลูกค้านั่งสบายนะครับ แล้วก็ แอร์เย็นมาก นี่ขนาดไม่มีแอร์หลังนะ ด้วยความที่โครงรถเขาไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะทำให้ระบบถ่ายเทของอากาศนะครับ ดีมากๆ เย็นสบายแบบข้างหลังก็เย็นนะ แถมนั่งสบายยืดแข้งยืดขาได้เต็มที่นะลูกค้านี่หูนะ เข่าไม่ชนหัวไม่ชนนะครับ มีที่จับมีอะไรแบบนี้ครบถ้วนเลยนะครับ ถ้าตัวประมาณผมนะ3 คน แต่ถ้าเล็กกว่านี้นี่ 4-5 คนได้เลยนะครับสบายๆแล้วก็เบาะหนังสวยมากสภาพดีนะครับแล้วก็มีรองรับ ISOFIX ของแบบคาร์ซีทของเด็กด้วยนะตัวนี้ก็มีที่เก็บของเก็บเขิงอะไรเยอะแยะนะครับถ้าตรงนี้นะลูกค้าไม่ใช้ลูกค้าสามารถพับได้อีกด้วยนะเพราะฉะนั้นหลากหลายใช้งานได้ค่อนข้างดีมากๆสำหรับ แฮชแบ็กตัวนี้นะครับของ Toyota Yaris 1.2 ตัว G Plus ปี 2019 ราคา 445,000 บาทครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าห้องเครื่องกันดีกว่าเป็นไงไปครับสำหรับมาต่อกันเลยสำหรับหน้าห้องเครื่องของ Yaris คันนี้นะครับก็ต้องดูนะพวกเครื่องยนต์ต่างๆนะครับหรือว่าเป็นโครงสร้างด้านหน้าตรงฝากระโปรงอีกก็ต้องดูนะครับเครื่องยนต์เนี่ยเราดูแลเก็บงานคาร์สปาอย่างดีนะครับแล้วก็มีจุด mark ต่างๆเห็นได้ชัดเลยนะจุด mark QC จากศูนย์นะครับอยู่ครบนะเพราะฉะนั้นทุกชิ้นส่วนเดิมๆนะครับแท้ๆเดิมๆจากศูนย์นะมาเรามาดูตรงโครงสร้างกันนะครับนี่โครงสร้างแบบนี้นะครับรูปเม็ดอาร์คอะไรแบบนี้นะครับรูปทรง ก็ต้องเป็นไปตามนั้นนะครับ นี่พวกคานด้านหน้าต่างๆคานด้านใน ต้องไม่ผิดรูปต้องไม่เขาเรียกว่าไม่มีการโค้งงอหรือผิดรูปนะ คานด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับเดิมๆนะสวยๆน็อตตรงฝากระโปรงนะครับก็ต้องดูนะตัวนี้ไม่มีไขไม่มีถอดเดิมๆเลย นะตรงฝากระโปรงนี่รูปทรงต่างๆอยู่ครบนะครับ เป็นยังไงเป็นอย่างนั้นเลยแล้วก็จิกเข้านี่ จะเห็นขึ้นเป็นรอยเล็บเลยถ้ากล้องดีๆเห็นขึ้นเป็นรอยเล็บเลยนะครับ ต้องจิกเข้าแบบนี้นะลูกค้านะ อย่างนี้คือรถดีรถสวยนะครับก็ อันนี้คือมาเช็คให้ลูกค้าดูนะแต่ว่าก่อนหน้าที่เราจะ รับรถเข้ามาเนี่ยเรามีการเช็คตรวจสอบหลายอย่างนะครับจาก ช่างของเราด้วยนะครับแล้วก็จากเอกสารต่างๆนะครับเรื่องประวัติเคลมประวัติอะไรอย่างเงี้ยนะเราดูตรวจเช็คมาอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นคันนี้เกรด A แน่นอนนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ Toyota Yaris ตัว 1.2 G Plus นะครับปี 2019 นะครับเราขายที่ราคา 445,000 บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์เนี่ยผ่อนประมาณ 7,000 เท่านั้นนะครับลูกค้าใครสนใจคันนี้ติดต่อมาได้เลยนะครับตอนนี้โปรโมชั่นเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นโปรส่วนลดโปรช่วยผ่อนโปรขับฟรี 60-90 วันนะครับออกเดือนนี้นะ จ่ายทีปีหน้าได้เลยนะครับเอารถไปใช้กันก่อนนะครับลูกค้าช่วงปีใหม่นี้นะครับจะได้มีรถใช้กันนะ สำหรับใครสนใจช่องทางติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับไม่ว่าจะโทรมาหรือแคปหน้าจอนี้ส่งมาที่ @RegentHomeCar ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับนะก็ฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่ชอบรถมือสองสวยๆสภาพดีครับประวัติสภาพนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม Channel RegentHome Car ด้วยนะครับวันนี้ผมอมขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ